เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ CrkzTV ซึ่งในคลิปนี้เราอยู่กันใน PUBG Mobile Server Beta ในเวอร์ชัน 1.6 ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนั่นก็คือการเพิ่มเข้ามาของฟีเจอร์ใหม่ และโหมดใหม่ครับผม ซึ่งตอนนี้ในเกม PUBG Mobile เขาได้นำโหมดเก่าๆ มาให้เราเล่นกันนะครับ นี่ครับเป็นโหมดเก่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นโหมด Titan Last Stand โหมด Payload Runic Power อะไรพวกนี้นะครับ โหมดซอมบี้ โหมด Metro อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งล่าสุดเนี่ยโหมด Metro ก็ถูกเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทนมาด้วยโหมดเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม เนี่ยครับ เยอะมาก โหมดก็ซิล่าโหมดคองในแผนที่อีเลนเกิลหรือว่าแผนที่ซานฮอกก็มีนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นการสำรวจแหละคุณผู้ชม ประมาณว่าสำรวจว่า ผู้เล่นเนี่ยเขาอยากให้โหมดไหน กลับมาให้เราเล่นกันในเกม PUBG Mobile เวอร์ชัน 1.6 ในเซิร์ฟเวอร์หลักอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่านะคนอยากให้กลับมามากที่สุดนะครับ จากที่ผมเห็นในคอมเมนต์นะก็จะเป็นโหมด Metro Royale นะครับ คนเนี่ยอยากให้กลับมาเรียกได้ว่าเยอะที่สุดเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นโหมดซอมบี้ครับผม และก็โหมด Payload เวอร์ชัน 2.0 นะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้โหมดไหนกลับมาให้เราเล่นอีกครั้งหนึ่งในเกม PUBG Mobile ก็สามารถไปร่วมคอมเมนต์ไปร่วมโหวตกันได้นะครับ ในหน้าแฟนเพจของเกม PUBG Mobile เลยหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Alan Walker <laughs> ที่จับมือกับเกม PUBG Mobile เป็นรอบที่ 2 แล้วครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะมาพร้อมกับเพลงของ Alan Walker นั่นเองนะครับ สำหรับเพลงเนี่ยจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน หรือว่าจะมันแค่ไหนเราต้องรอดูกันนะครับ แน่นอนครับว่าเพลงของ Alan Walker เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ในหน้าล็อบบี้ของเกม PUBG Mobile ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีกี่เพลงนั้นเราต้องมารอดูกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับใครที่พลาดชุดของ Alan Walker ที่เป็นชุดฮู้ดสีดำแล้วก็มีโลโก้ของ Alan Walker คราวนี้เขาน่าจะกลับมาให้เราได้ซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็เตรียมตัวรอได้เลยครับสำหรับการกลับมาของ Alan Walker กับเกม PUBG Mobile ครับผม เอาละครับ คราวนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเกม PUBG Mobile ที่มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุดกันบ้างครับ บอกได้เลยว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย สามารถนั่งแล้วก็นอนในปุ่มเดียวกันได้ โอ้โห บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องทำการกดแยกใช่ไหมระหว่างการนั่งกับการนอนอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม คราวนี้เราไม่ต้องกดแยกแล้วนะครับ เราสามารถรวมปุ่มพวกนี้เนี่ยมาเป็นปุ่มเดียวกันได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ขั้นแรกให้เราเนี่ยไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าขั้นสูง มันจะมีหัวข้อเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ให้คุณผู้ชมกด ติ๊กเปิดนะครับที่หัวข้อนี้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ปุ่มนอนเนี่ยมันก็จะหายไปเหลือเพียงแค่ปุ่มนั่งเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะนอนได้มาดูครับ ถ้าเรากด1ครั้งจะเป็นการนั่งนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดแช่ มันจะเป็นการนอนครับผมประมาณนี้นะ เราสามารถกดนั่งแล้วก็กดนอนในปุ่มเดียวกันครับ หรือแม้กระทั่งเวลาเรานั่งอยู่ถ้าเรากดนั่งแช่ มันก็จะนอนนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นปุ่มที่สะดวกมากๆนะครับ คราวนี้เราไม่ต้องกดแยกเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยโอเคสำหรับคนที่แบบเล่นแบบ เข้าชาร์จแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ มันจะช้ากว่าการกดครั้งเดียวนะครับ เพราะเราต้องกดแช่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่มันจะสะดวกมากๆสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้แค่ปุ่มนั่งอย่างเดียวก็พอนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ กดแช่ก็นั่งอย่างนี้เลย โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นปุ่มที่ น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะ <laughs> มันน่าจะมีปุ่มนี้ตั้งนานแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากในการกดนั่งหรือว่ากดนอนนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ ในการกดแยกนะครับ มันก็จะทำให้ หน้าจอของเราเนี่ยมันหายไปปุ่มหนึ่งนะครับ มันจะทำให้หน้าจอของเราเนี่ยมันโล่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มนอนแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจนั่นคือการกดนั่ง แล้วก็การกดนอนในปุ่มเดียวนะครับ สุดยอดเลยเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 1.6 นะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอกันได้เลยครับผม โอเคครับ คราวนี้เรามากันที่เซิร์ฟเวอร์จีนกันบ้าง ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีการอัปเดตตามเวอร์ชัน PC นะครับ นั่นคือการเพิ่มเข้ามาของ Emergency Pick-Up หรือว่ากระเป๋าบอลลูนครับผม ซึ่งเมื่อเราทำการกดใช้นะครับ เราจะทำการเปิดกระเป๋าแล้วก็มันจะมีบอลลูนขนาดเล็กลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้เลย ซึ่งเจ้าบอลลูนนี้นะครับมันจะลอยไปเรื่อยๆ โดยที่มีเชือกผูกติดเอาไว้นะครับ โดยที่ตัวละครของเราเนี่ยสามารถผูกติดกับบอลลูนได้นะครับ ก็จะเป็นการผูกติดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเชือกแบบนี้เลย แล้วมันจะมีเครื่องบินนะครับ บินผ่านมานะครับ แล้วก็ไปโดนบอลลูนใช่ไหมนี่ครับ แล้วตัวเราเนี่ยก็จะผูกติดกับเครื่องบินแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากครับ นี่ทำให้เราเนี่ยสามารถลอยตัวบนท้องฟ้าแบบนี้แล้วก็เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว นี่ได้ว่าเร็วมากๆนะครับ ดูดีอยู่สูงมากเลยอ่ะ โอ้โห ซึ่งประโยชน์ของเจ้าบอลลูนนี้ก็คือมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ใช้ในกรณีที่แบบสมมุติว่าเราเนี่ยอยู่นอกวงแล้ววงเนี่ยไกลมากๆ อย่างเช่นอยู่แผนที่มิรามาอะไรอย่างเงี้ย เจ้าบอลลูนอันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ นี่ครับ เราสามารถล่อนตัวลงมาได้แบบนี้เลยนะครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมีแค่ในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เบต้าของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์หลักของเราเนี่ยอาจจะต้องรอนานสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม